บวกสองด้วย เฟี้ยวผมสามพันเก้า กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาครับผมใครที่ขอเกมจูราสิตกันเข้ามานะครับผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงกับงบ สองพันแปดร้อย จังหวะนี้เกมไม่วิ่ง รีใหม่สักหนึ่งรอบมาแล้ววะ มาแล้ววะ มา สวยๆงามๆผมสิบหมุนกันไป มาโลดเออ เขาบอกว่าตอนตอนเกมเนี้ยตอนนี้มันยังไม่อัปเดตอ่ะ คือมันติดบั๊กอ่ะพอเวลาแบบเราเล่น เข้าฟรีใช่ป่ะแล้วมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ ผมโคตรชอบเลยผมเล่นอยู่ตอนนี้มันติดบั๊กอ่ะ โคตรเอาอ่ะ ชอบจริง ไปผมขยับขึ้นไปหน่อยสำหรับใครนะผมที่ถามหาเรื่องโปรโมชั่นกันเข้ามานะครับผม ก็ไปหามาให้แล้วนะจ๊ะสำหรับโปรโมชั่นนะผมก็จะมีเป็นสมาชิกใหม่ฟังหนึ่งร้อยผมรับกันเลยสองร้อยบาททันทีครับผม แล้วก็สมาชิกเก่าผมฝากหนึ่งร้อยรับกันเลยสองร้อยเอ๊ะฝากสามร้อยดิ ติดต่อกันเจ็ดวันนะผมรับกันเลยสามร้อยฟรีๆไม่ติดทำเดินใดๆทั้งสิ้นด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะผมคือมีคืนยอดเสียทุกวันนะผมวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันไปเลย ยาวไป โอ้โห จบแล้วจบแล้วมันเข้ายากเข้าเย็นอะไรเบอร์นั้นนะ โอ้โห เฮ้ย เชื่อหมุนเดียวเลยเหรอ เอามาดิครับ ขอ หนึ่งช่องได้บ้าง ไปเรื่อยๆจ้าไปเรื่อยๆจ้าจังหวะนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วผมแล้วก็เข้าฟรีด้วยแปดหมุน ยาวไป นี่ไงเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเข้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาตลอดเลยอะดูนะดูนะ คอยดูนะ ผมนี่โคตรชอบเลย อืมมา เคด้วยสวยงามมาแปดแล้วจังหวะนี้วายไหลไปที่ไดโนโซรัส มีนกกระจอกเทศ อีกนิด หกร้อยกว่าบาทนะผมเฟี้ยวเงาะ มามามายังไม่จบแค่นี้หรอกยังไม่จบแค่นี้หรอก เชื่อและศรัทธาผมเข้าไว้ เดี๋ยวมันก็มาเองเอา ขาดช่องเดียวเองอะ มาเมื่อกี้เนี่ยเห็นนะโอ้โหมาแบบเรื่อยๆอะ ผมนี่โคตรชอบเลย ไปกันต่อผมจังหวะนี้เข้ามาแล้ว ไหลกันมาดี อืมมา มาดิครับ เจสวย ไดโนโซรัส อีกนิดเอาแล้วจังหวะนี้ครับผมบวกมาอีกหนึ่งเห็นนะ โคตรดีอ่ะ บวกสองด้วย เฟี้ยวผมสามพันเก้า เอาวะเอาวะ ของชอบผมมาแล้ว มาดิครับมาดิครับ จังหวะนี้ เช็ดเป็ดเฟดเฟ่ครับผมจังหวะนี้รู้เรื่องกับเบื้องแตกจ้า ของแท้ ของแท้ มา ยาวกันไปต่ออีกนิดนึง ยาวกันไปต่ออีกนิดนึง โอ้โห สวยงามพระรามแปด นี่ไง ของแต้จ้าดอะของแต้จ้าดอะ หมุนสุดท้ายผมก่อนจบก่อนจากลาท่านผู้ชมกันไปเนาะสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วผมอยากจะรู้เรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติมเนาะผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถทักหาแอดมินกันไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า